I look across the raging war and feel the steady beating of my heart. 嵐の前の静けさ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SPS ATV ครั้งนะฮะ วันนี้อยู่กันในเซิร์ฟ Hypixel วันนี้เรามาเล่น minigame Build Battle กันนะฮะ ก็ ping ก็พอว่า ฟัดค้างแห่งมึง คือก็มีการ lag เพราะเนื่องจากสามขีด เอ้ยสามขีดสามขีดนะฮะ เน็ตสามขีดนะ เหลืองอ๋อย ก็พอ skin ใหม่ผมไม่ต้องงงนะแจ๊ะ เอ้ยนะจ๊ะ แจ๊ะไอ้กูปันไลแล้วไง ซีบิง ซีบิงบอยแซดนี่มึงก๊อปเขาปะเนี่ย ปลาหมึก อะไรวะ modern house บ้าน modern โอ้เชียชาติโอ้ โอ้ ปลาหมึก กูนี่กดด้วย กดด้วย กูขอปลาหมึก แอมทูมีเดอะสควิดปลาหมึกได้โปรดขี้เกียจ มันปลาหมึกปะวะ เออ เนี่ย squid squid นี่อันนี้แปลว่าปลาหมึกนะจะไม่ผิด ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ เนี่ยปลาหมึกจริงด้วย ตัวอะไรดี แป๊บนะฮะ โอ้ยยุงกัดขาแห้งว่ะ แหลกโว้ย หมึกเราจะชมพูเนอะ ตาดำ เฮ้ย หมึกต้องตัวสีอะไรวะ สีฟ้าดีกว่า ให้ดูกลมกลืน ก็ปิงขึ้น อนาถจัด ยุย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 เย้ ไม่ใช่ละ คือเสียงหัวเราะมันรู้สึกไงไม่รู้อะ กับเสียงหัวเราะตัวเองอะโอ้โห มันดูยังไงไม่รู้อะ โอ้ยเฟรม เล่น Hypixel ทีไรแบบนี้ประจำนะฮะ หมึกเราสมองกลวง เป็นพวกที่ไม่เคยใช้ไม่เคยคิดนะฮะ คนทำก็ไม่เคยคิด ก็ปากจู โอ้ยเห็นแล้วอันหาด <laughs> อัน หัวเสร็จแล้วก็หนวด มันจะกลายเป็นปลาหมึกยักษ์ไหมวะ ยุยยุย เหนื่อย ตอนนี้ก็สั่งไมค์ใหม่ไปแล้วนะฮะ ผมก็ จากทาง Lazada นะ ก็ว่างๆ อาจดีไม่ดีอาจจะมีการเปิดกล่องให้ดู หย่อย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  โอ้ยปวดตับ ผมเป็นหนึ่งในคนที่เกลียดปลาหมึกมากเลยนะ เวลามันดูด เป็นห่าอะไรไม่รู้ ว่างได้เป็นดูดขากูไอ้ห่าเล่นน้ำทะเลทีไร เออ อีดอก ดูดได้ เสียว เสียวโว้ย เสียวโว้ย อะไรประมาณนั้นนะฮะ เซิร์ฟก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ ได้เหี้ยอะไรแล้ววะ กูว่าจบอันนี้กูไปดูการ์ตูนดีกว่า แหลกโว้ย แห้งมึง อีก2หนวดเขาขอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเองใจเย็น 2หนวด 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 หนึ่ง เหลืออีก1หนวด 1หนวด ใจเย็น ชิบหาย เจ้าแม่งละ มันดูไง หมึกย่างครับผม หมึกย่างนะคะ โอเคไปเอ้ยครับ ค้าจนได้กู <laughs> กูให้มึงเลยเนี่ย มึงทำนี่อะไรเนี่ย บ่อน้ำ แล้วก็โอ้โห อิงแซกดีคน หมึกโดนเชือดแล้วเหรอ ตอนนี้ ping ตกอย่าง frame rate เอ้ย เน็ตกากอย่างหนักนะฮะ เปิด โอ้ ปลาหมึกไม่มีตา no eye what โอ้ย กระตุก เชดโด กูให้คนนี้ชนะเลย อ่ะกูดไป ผมแพ้วันนี้แน่เลย คนไหนผมก็จะพยายามให้โอเคไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดให้พูหรือ super poop มากเกินไปมันจะเละ ซีบิงนี่หว่า โอเคไป เดี๋ยว มึงทำสควิดเวิร์ดในสปันบ๊อบได้ไงฮะ คุณเล่นนะผมก็ไม่รู้กันตัวหาเลย โอ้ยว้าวของเราเป็นไงเป็นไงสวยเป้า สวยเป้า โอ้โห แม่งการให้ super poop เยาะเย้ยการถือเยาะเย้ย กูให้มึงกูนะซีบิง หมึกอะไรวะเนี่ย มันมีอยู่ฮะพวกที่ชอบให้พูคนอื่นให้ตัวเองดีๆบอกคนอื่นนะ เนี่ยพวกแบบเนี้ย มันนี่มันจะโดนหักคะแนนเยอะนะฮะ โอ้ Squid the Sky ปลาหมึกบนท้องฟ้า ตกไปอยู่ที่6แจ้ GGWP นะจ๊ะ ผมจะไม่พิมพ์ GG นะครับผมไม่ชอบเหมือนกันว่าพิมพ์ทำไมไม่เห็นได้อะไรเลย นะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับ minigame รอบที่1วันนี้ ไปรอบที่2เลย ขอเปิดกล่องก่อน รอบที่2ไม่รู้นะฮะ จะเล่นอะไร skin เทพปะล่ะ What Creeper Attack Dragon Galaxy War แหลกเกินอะตอนนี้แหลกอะ อ้าวไอพวกต่อสู้ยังไม่ต้องเล่นหรอกมั้งมันแหลกอะ เอ๊ะอะ Ender Spell Spear เข้ามาแล้ว โอ้ยอันนี้อีกแล้ว ไม่เอา คราวที่แล้วผมรอไปชั่วโมงกว่ากว่าจะมีคนจะว่าจะได้เริ่มเล่น นบนบนบเปลี่ยน เอาเป็นว่า Build Battle อีกรอบแล้วกันนะฮะ แบบทีมคงไม่ดี ชม skin อันหล่อเหลาผมไม่ หล่อปะล่ะ อุ้ย เอ้า what the heck noob noob ไอ้ห่ากด E กด E อะไรวะ birthday วันเกิดไลเว่นนี่คือ League of Legends เหรอ แห้งแห้งนั่นไงไล river แม่น้ำไลเว่นกู แห้งเลยกู เอ้ย river ไปอ่านไลเว่นติด L มากเกิน แม่เช็ด เช็ดโด ว้าวนั่นเป็นการถ่ายยานะฮะ คือตอนนี้ทำมั่วๆ fuck it the fuck มันคือควายไร ความหมายก็ประมาณนั้นแหละฮะ มันคือควายพ่อมึงไงโอ้ย What the heck มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก river แม่น้ำ แค่อีดอกเกมมิ่งก็ทำได้ ไม่ใช่นะฮะ โอ้ย วางยาวไปเพื่อความสวยงาม นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย แห้งมึง นะฮะ ก็ตอนนี้ League of Legends ยังไม่ค่อยได้ถ่ายเนื่องจากมีการโปรแกรมมันบั๊กอยู่ โปรแกรมถ่ายนะ ไม่ใช่โปรแกรมอะไร ใช้ได้ไหม ไม้โอ๊กแล้วก็ ช่างแม่ง ใจเย็นพี่ โอ้ย เสียงน่ารำคาญมากเลย เสียงดนตรีตอนนี้ นี่กูทำอะไรวงเวียนเปล่าวะเนี่ย ใครอาจจะรู้จักก็ได้นะฮะ ไอ้วงเวียนที่ไอ้ที่ขี่รถกันนะฮะ วงเวียนวนไปวนมาประมาณนั้น นี่ประมาณนี้เลยอะฮะ ก็ แล้วก็ปลูกอะไร dark oak ไหม ต้นโอ๊กธรรมดาดีกว่าเนาะ bone meal ก็ส่วนชายชัยล่าครับเซิร์ฟเวอร์ก็ ตอนนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปได้คืนหนึ่งแล้วฮะ ก็ตอนนี้ก็คนในเซิร์ฟก็ช่วยกันพัฒนาเซิร์ฟอยู่นะ ไม่รู้ว่าฮะซีซั่นหนึ่งใน part ที่2จะเป็นไงมึงโตสักที กูท้อมึง โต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 โอมจงโตโอมจงโต เป็นอะไรเนี่ยอู้ โตทีนี้อึ้งเลยกู จงโตจงโตโอ้ยนะกู แล้วก็เปลี่ยนต้น เบิร์ด นี่ ไอหัวติด ผิดตัวนะฮะไม่ต้องผวน ไม่รู้ผวนไม่ผวนไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกันนะ มึงจงโตให้กูซะ ไอ้ต้นไม้เง่เง่า โอ้ยไม่ไหวละ ฟ้ากอดเอ้ยบัง เต็มตัวหน้าแหกฮะ โอ้ยเกะกะโว้ยมึงโตให้กูสักทีแม่งไม่ปลูกแม่งแล้ว ปลาอยู่ไหนวะ นี่แม่น้ำต้องมีปลาต้องมีปลา What the heck What the cow มันโยนไม่ได้เหรอ บันไลไง ทำไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยนูบนูบไอ้ห่า ไอ้ชีดนูบฟักก็นูบนูบเปลี่ยนไอ้ห่า report ไว้ report คนสร้างแห่งมึง ป้าโอ้โหไม่ต้องเอาหัวมาวางเองพันนี้โอ้โหเลิกเล่น ริเวอร์ เอากูดไปเลยฮะ แหมพูดเล่นนะเอาโอเคไป ริเวอร์จริง ตรงเดะเลย นะจ๊ะเอากูโอเคไป คือพอใช้ คือเดี๋ยวมีจิต ว้า เดี๋ยวนะนี่มัน waterfall นะ เอ้ยเฟลฟอร์วะ waterfall waterfall น้ำตก fail ก็แปลว่าตกอะ วัวแพ้อันนี้แน่เลยกู โอ้ โอ้ โอ้ชิตแต่ละคนแม่ง สร้างสรรค์มากครับ พูดแค่นี้ครับ คนต่างชาตินี่มึงขี้เกียจหรือว่ามึงทำอะไรกันแน่วะเนี่ย หรือว่ามึงรีบทำให้เสร็จมึงจะได้รีบไปว่าวหรือไงฮะ แหม่เป็นพวกที่ชอบหัน ไม่ดีกว่าฟังดูไม่เพราะไม่เพราะ มันฟังดูไม่เพราะเลยไม่พูดดีกว่านะฮะ ไอ้พวกชอบ ไอ้หวยโมกเอ้ย ไอ้โคกมวย พวกมวยโคกไอ้ห่าทำอะไรกันต้นไม้นี่ก็ทำเองปลูกเองไม่ได้หรือไงกูนั่งปลูกไปชั่วโมงกว่าจะได้ต้นหนึ่งพวกมึงมาปอแปะปอแปะเสร็จ ริเวอร์อะไรวะ กูไม่เข้าใจริเวอร์ นี่มันเนินเขา โอ้กอดนั่งเรือได้ไหม ไม่ได้ เป็นแค่ตัวประกอบจริง ประกอบ ดูโอ้โหเอ้ยเอ้ย ต้นนี้กูเพิ่งรู้ในแข่งได้ ครู สุดยอด สุดยอดมึงให้กูครูเนี่ยนะหนาวเลย กูนี่ก็หนาวเลยอีขนลุกเลย มึงให้ครูกู ที่สองเว้ย <laughs> ได้ไงวะ ใครรู้เหตุผลก็ช่วยบอกกันทีนะฮะที่สองอ่ะ กูได้ไงเนี่ยรอบเมื่อกี้ได้ตั้งที่6อันนี้สวยจริง สวยจริงไม่ติงนังนะฮะ โอเคฮะโอ้ย แหบเลยกู เปิด player หน่อยเนอะจะได้มีเพื่อน มานะฮะ ขอสำหรับวันนี้ก็ Minecraft minigame Build Battle ก็ขอจบไปแล้วกันนะฮะ ใครอยากเล่นก็สามารถทักมาทาง Facebook ของผมได้หรือเล่นด้วยผมนะทาง Facebook หรือไม่ก็ทางการีน่าได้เหมือนกันนะฮะ ส่วน ก่อนจากไปก็ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe คนละครั้งก็ยังดีนะฮะไม่ต้องกด2ครั้งนะ กดคนละครั้งพอนะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ skin ของผมเท่นะเนี่ยหล่อเป็นการยอตัวเอง เท่ไหม ใครคิดว่าเท่เม้นไว้ด้วยนะ